สวัสดีครับ แฟน <coughs> รายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 นะครับ มาติดตามรีวิวหนังสือพิมพ์มติชนกันเลยนะครับผมขอเริ่มจากพาดหัวข่าวใหญ่ครับ กกต.ย้ำเส้นตาย เพื่อไทยแจก 10,000 แจงด่วนที่มาเงินเศรษฐามั่นใจทีมกฎหมายยันยื่นทันนะครับบิ๊กตู่นำรวมไทยสร้างชาติไหว้พระขอพรจุรินทร์ชูนโยบายเอาใจผู้สูงอายุพิธาชวนกาบัตรก้าวไกลเปลี่ยนประเทศ ท็อปกังวลบัตรเลือกตั้งทำ16,000เสือ เขาแคนดิเดตนายกนะครับบิ๊กตู่นำทีมรวมไทยสร้างชาติเดินสายทำบุญไหว้พระเศรษฐาลุยหาเสียงตลาดหัวหิน กกต.เผย5พรรคแจกนโยบายหาเสียงใช้เงินครบเงื่อนไข แต่ยังไร้เงาพรรคใหญ่ เตือนนิ่งเจอโทษหนักเคาะใช้บัตรบัญชีเขียวม่วง ก้าวไกลพลังประชารัฐยันทันเส้นตาย 18 เมษายน ลุ้นผลโพล รอบหนึ่งวันนี้นายกที่ใช่พรรคการเมืองที่ชอบ มติชนเดลินิวส์จ่อเปิดอีกรอบนะครับรอบ 2 เริ่ม 22 เมษายน อาจารย์เชียร์เพิ่มคำถามนะครับ อันนี้มาดูประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีกลาโหมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติ เล่นน้ำสงกรานต์กับนักท่องเที่ยวชาวไทย ชาวต่างประเทศที่ถนนข้าวสารเมื่อวานนี้นะครับ คุณเศรษฐา ทวีสินโอ้โหเตะบอลสวยมากครับ ฟิต นายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ใช้เวลาช่วงเย็นออกกำลังกับเพื่อนๆและครอบครัวหลังจากเดินทางหาเสียง ช่วงสงกรานต์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณเศรษฐามีโรงแรมที่หัวหินนะครับชื่อ The Standard หัวหินซึ่งก็น่าไป เที่ยวน่าไปพักมากนะครับ The Standard หัวหิน สงกรานต์ ชุ่มฉ่ำทั่วไทยบิ๊กตู่โผล่สาดน้ำเช็คเรตติ้งข้าวสารปลื้ม ชาวต่างชาติเที่ยวกทมคึกหลายจุด เมาขับ 3.1 พันคดี 3.1 พันคดีนะครับ 3,100 คดีกทมแชมป์ดับ บิ๊กตู่โผล่เซอร์ไพรส์เล่นสงกรานต์ถนนข้าวสารเช็คเรตติ้งปลื้มเห็นต่างชาติเที่ยวเพียบ ทั่วไทยสาดน้ำชุ่มฉ่ำเผยกทมอุบัติเหตุน้อยแต่แชมป์เสียชีวิต เหตุถนนโล่งซิ่งรถนะครับ ลุยตลาดยิ่งเจริญนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลง พื้นที่ช่วยนายธีรวิทย์ภูมิดิษฐ์ผู้สมัครสสประชาธิปัตย์เบอร์ 5 เขตเลือกตั้ง 9 บางเขนนะครับเขตจตุจักร เขตหลักสี่หาเสียงที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับ เล็งสอบ252บริษัทสอนอมินีผวาศูนย์เหรียญกระทบจีน ลุ้นราคาทองนิวไฮในรอบ3ปีนะครับสุดคึก นักท่องเที่ยวต่างชาติไทยและต่างชาติเล่นน้ำสงกรานต์ถนนข้าวสารนะครับทำให้ตำรวจต้องจัดระเบียบ เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ลิเก จี้รัฐบาลใหม่เร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจผู้ค้าสลาก ขอไม่เอื้อ แต่นายทุนธุรกิจออนไลน์เรียกร้องทันยุคนะครับกทมเชียงใหม่ติดท็อป 5 อันดับ มลพิษอากาศทั่วโลก เตือนรับมือพายุ ฤดูร้อนถล่มเว็บไซต์ IQAir จัดอันดับมลพิษ อากาศทั่วโลก เชียงใหม่กทมติดท็อป 10 หมอกควันพิษ PM 2.5 ปกคลุมแน่นนะครับ นี่คือหน้าหนึ่งของมติชนนะครับ อันนี้ก็อะไรอะวราวุธเล็งเป้าชาติไทยพัฒนา 25 ที่นั่งชูนโยบายว้าวไทยแลนด์เหลือ 29 วันนะครับ เลือกตั้งอนาคตประเทศไทย ตัดมาที่หน้า 6 ครับหน้า 6 สมศักดิ์เทพสุทินโอแจก 10,000 เจ๋ง 30 เขตปื้มเลือกยกจังหวัดนะครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำเพื่อไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยนายประสาททองปากน้ำอดีตสสสุโขทัย นายวิวัฒนชัยณกาฬสินธุ์ผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่บ้านช่านอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 14 เมษายน เพื่อปราศัยหาเสียงช่วยนางประภาพรทองปากน้ำผู้สมัครสสสุโขทัยเขต 3 เบอร์ 5 พรรคก้าวไกลโทษนะครับ พรรคเพื่อไทยเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนร่วมกว่า 1,000 คนนะครับ ประชาชนร่วมกว่า 1,000 คนเสียโหนงหาเสียงลูกสาว เสียโหนงชัยยาสะสมทรัพย์ใช่ไหม ลูกชายชัยยาสะสมทรัพย์ หาเสียงนิพนธ์บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายชัยวุฒิผ่องแผ้วผู้สมัครสสสงขลาเขต 4 ประชาธิปัตย์ ขึ้นรถหาเสียงตลอดอำเภอสิงหนครระโนดขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน ซูเปอร์โพลอ่ะซูเปอร์โพลที่เป็นโพลที่เชียร์ประยุทธ์นะครับชี้เพื่อไทยเต็มที่แค่185เพื่อไทย สู้ฝ่ากระแสเปลี่ยนลุ้น4เก้าอี้ลำปาง นะครับ กกต.ตรวจ1 ล้านรับแจ้ง เบาะแสโกง พี่ลองนี่พูดถึงอะไรอ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่าพีควงเล็บล็อกถึงใคร ถึงโพลจะส่งสัญญาณเตือนประมาทรวมไทยสร้างชาติไม่ได้บิ๊กตู่ไม่ได้จริงไม่อยู่8 ปี เห็นไหมโพลหลายสำนัก เริ่มไล่มาแม้ตัวเลขยังห่างแค่เรตติ้งกระเตื้องชัดเจนขยับขึ้นมา เบอร์ต้นที่3ที่4มิต้องพูดถึงตัวช่วยมีสวค้ำไม่จำเป็นต้องชนะเลือกตั้งเข้า top 5 top ไหนก็ผ่านเกณฑ์ขั้น25ที่นั่งก็ได้ลุ้นแล้วแต่สมศักดิ์เทพสุทิน ที่ว่ากันว่าเป็นเซียนการเมืองคนหนึ่งฟันธงครั้งไหนไม่เคยพลาดเล่นการเมืองไม่เคยพลั้ง ต้องโยกย้ายนั่งข้างไปอยู่ปีกฝ่ายค้าน เขาคนนี้มั่นใจว่ายี่ห้อเพื่อไทยว่าภาคใต้จะได้ผู้แทนมากกว่า1เขตเลือกตั้งแน่นอน ไม่แต่เท่านั้นยังทำนายอนาคตพรรคการเมืองอีก คู่แข่งอีกฟาก ยกพลังประชารัฐ พรรคบิ๊กป้อมเป็นแม่ทัพใหญ่เริ่มต้นได้ดีโอกาสเป็นรัฐบาล 99% แต่ไปมาเปอร์เซ็นต์ ลงต่ำนะครับอีกปมที่ท่านสมศักดิ์ฟันธงฟันเปรี้ยงนะฟันเปรี้ยงก็คือ เวลาตั้งเหลืออีก1 เดือนมีได้มีเสียกล่าวว่าหากพรรคไหนกระแสดีก็จะดีต่อไปเรื่อยๆตรงข้ามพรรคที่กระแสตกก็อาจจะต้องถอดใจวงเล็บสู้ต่อไปไม่ไหวเปลืองสตุ้งสตางค์ยกธงดีกว่า ในซีกฝ่ายค้านเพื่อไทยออกตัว แรงแต่ต้นได้เครื่องเทอร์โบ 10,000 ช่วย อีกแรงติดปีกทะยาน เส้นกราฟแนวต้านอยู่ที่250ก้าวไกลก็ดีดคึกแรงลึก เป็นตัวตัดแต้มในขั้วฝ่ายเดียวกัน อีกฝั่งภูมิใจไทยฝ่ามรสุมขึ้นลมได้ไม่กระทบ เป้าหมายโกยสสประชาธิปัตย์ก็น่าจะพ้นต่ำสุด จุดตกต่ำทำได้ มากกว่า52แน่นอนแกนนำกระซิบ60อัพ พลังประชารัฐอย่างที่บิ๊กสามมิตรเมืองสุโขทัยท่านสมศักดิ์นะครับออกสตาร์ทท่านว่าออกสตาร์ทดีแต่อาการเหี่ยว ส่วนบิ๊กตู่รวมไทยสร้างชาติหากเปรียบเป็นหุ้น แม้อยู่คนละหมวดอุตสาหกรรมการเมืองกับเพื่อไทย จากคนที่มอง under กลับมาอาจเป็น outperform ลงทุนได้ หากพลังประชารัฐยกระดับพ้นเหี่ยวไม่ได้แต้มจะไหลไปที่รวมไทย เช่นเดียวกับเพื่อไทยก้าวไกลตลาดใครตลาดมัน ใครเพียงพล้ำกระแสตกไม่ได้มันจะไหลไปที่อีกพรรค อย่างเซียนสมศักดิ์เจ้าของวลี หรือลั่นรัฐธรรมนูญนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเราไว้ว่า และที่ไม่ต้องประสาทสำหรับทุกพรรคที่ท้าชิงนายกก็คือนอกจากกระแสปั่นพีค ต้องระวังวันสุดท้ายไม่เหยียบเปลือกกล้วยลื่นตกม้าตาย พลิกชั่วข้ามคืนนะครับ ทีนี้มาดู หน้า12รัฐบาล อันนี้อะไรลดฝุ่น เทศบาลตำบลแม่สายจัดรถบรรทุกน้ำ ฉีดพ่นละอองเพื่อให้ฝุ่นควันที่รุนแรงเบาบาง ลดผลกระทบต่อประชาชนพื้นที่นะครับที่ท่าขี้เหล็ก ที่ชายแดนเมียนมาท่าขี้เหล็ก แม่สายนะครับ ชาวแพการขอดูแลปากท้อง นายกสมาคมหมูขอคนรู้จริงผู้ค้าสลากขอไม่เอื้อในทุน คนกรีดยางจี้จัดการยางเถื่อนประธาน ขอการค้ากาญจนบุรีชงแก้สี่ข้อธุรกิจออนไลน์ขอรัฐบาลไม่แก่นะครับ บิดขับขอให้ทำตามที่หาเสียง เรื่องของพายุฤดูร้อนครับเชียงใหม่กรุงเทพยังติดท็อป 5 ท้องฟ้าเชียงใหม่ยังขาวขุ่น ฝุ่นพิษเชียงดาวพุ่ง 662 ไมครอนนะครับ เร่งดับไฟดอยจระเข้ ค่าควันยังสูง สุไหงโกลกห่วงไฟป่านะครับ ปลายอ่วม ปลายแม่ฮ่องสอนนะครับอ่วมฝุ่นเร่งฉีดน้ำ มาดูหน้า 13 ครับ สงกรานต์ ร้อนเลือกตั้ง ก่อนเลือกตั้งเถลิงศกใหม่ใครหน้าศาสตร์ป้าเป้าอยากศาสตร์สสเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะสสอาราเล่อมรัตน์โชคประมิตรกุลว่าไงบ้างคะ ปกติไม่เล่นสงกรานต์แต่สงกรานต์นี้น่าจะเป็นโอกาสพี่น้องกลับไปพูดคุย และเปลี่ยนความเห็นว่าตกลงจะใช้สิทธิ์ ห่วงว่าพอกลับไปในช่วงสงกรานต์แล้วจะกลับกรุงเทพจะกลับไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 14 พฤษภาหรือเปล่า ท่านชัชชาติบอกว่าสงกรานต์นี้ไม่หมายอยู่เฝ้ากรุงเทพลานคนเมืองนะครับ รังสิมันต์โรมอยากเล่นน้ำกับคุณธนาธรประธานคณะก้าวหน้าเพราะเคย อยู่อนาคตใหม่ด้วยกัน สานนท์หวังสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพขออนุญาตสาดน้ำผู้ว่าชัชชาติและกันเป็นต้นแบบผู้นำ หอยนี่ใคร นักกิจกรรมการเมืองผู้เอกลักษณ์เลียนแบบเสียงลีลาประยุทธ์อยากชวนประยุทธ์มาเล่นน้ำ แต่ไม่รู้ว่าลุงตู่จะเจอประชาชนได้หรือเปล่าไปไหนก็มีแต่กาด คุณณัฐวุฒิใสเกลือคนเสื้อแดงผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยสงกรานต์นี้คงรดน้ำดำหัว คุณแม่กับญาติผู้ใหญ่เพราะนักการเมืองคงมีประชาชนเล่นน้ำเยอะได้แล้วผมไม่ได้นึกถึงใครเลย ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สุรชาติบำรุงสุข คำตอบของผมมันพลิกอีกด้านสิ่งที่ผมจะตอบคือไม่อยากรดน้ำดำหัวใคร ผมจะไม่รดน้ำดำหัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเด็ดขาดเหตุผลผมคิดว่า8ปีพอแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสงกรานต์นี้พลเอกประยุทธ์จะทำอะไรที่เป็นคุณกับสังคมผมคิดว่าถอยออกจากการเมือง ปล่อยให้การเมืองเดินอย่างระบบนะครับ จินนี่ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศลูกสาวคุณสุดารัตน์อยากสาดน้ำคุณแม่ ค่ะเพราะคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เจอมาเกือบ1อาทิตย์แล้ว จานิวนักเคลื่อนไหวการเมือง ตอนนี้อยู่พรรคเพื่อไทยนะครับ คนบางคนในรัฐบาลเราไม่อยากสาดน้ำให้แต่อยากสาดทิ้งไป ผมขอรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ที่เคารพเสียงประชาชน สงกรานต์นี้ใกล้เลือกตั้งขอให้ออกมาจดปากกากำหนดอนาคตของเรานะครับ สงกรานต์รอกับเลือกตั้งเถลิงศกใหม่ใครหน้าสาด มาดู หน้า15คาคล่ำ บรรยากาศการจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว มีการ ฉีดน้ำการเล่นคลื่นมนุษย์ในรูปแบบไร้แอลกอฮอล์เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่ขอนแก่นนะครับ เวหาถูกชายฉกรรจ์ ดักทำร้ายนะครับ นักเคลื่อนไหวการเมืองนะครับคุณเวหากกต.ย้ำเส้นตายนะ บิ๊กตู่นำรวมไทยสร้างชาติเดินสายทำบุญ ประยุทธ์ขอพรประเทศสงบ ประชาชนมีสุข แฟนคลับเชียร์ลุงตู่อยู่ยาวยันเคารพป้อมเหมือนเดิม กกต.ยันเส้นตายที่มานะแสวงบุญมีเลขากกต.ให้แจง การใช้จ่ายเงินหาเสียงนะครับ บี้เพื่อไทยแจงแหล่งงบ 10,000 บาทนะแจก 10,000 บาท เศรษฐาหาเสียงตลาดเช้าที่หัวหินครับ มั่นใจทีมเศรษฐกิจยื่นแจงกกต.ได้นะครับมันไม่ใช่ทีมกฎหมายนะทีมกฎหมายครับ เย้ยบัตรลุงตู่แค่เติมปลาแห้งนี่ ผู้สื่อข่าว ถามว่ามีการเปิดตัวบัตรพลังประชารัฐออกมาเดือนละ 1,000 บาท และบอกว่าได้มากกว่าพรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาอุทานว้าว ธรรมดาไม่ค่อยอยากวิพากษ์วิจารณ์แต่เมื่อถามว่าคงต้องตอบ <coughs> ของพรรคเพื่อไทย ใช้ภายใน6 เดือนกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการกระตุ้นครั้งใหญ่ครั้งเดียว เชื่อว่าเศรษฐกิจชุมชนไม่ใช่กระตุกอยู่ที่เมืองใหญ่ถามว่า เดือนละ 1,000 บาท12 เดือนเป็นเงิน 12,000 ใช้ที่ไหนก็ได้เป็นการหยอดน้องข้าวต้ม แต่อาจเติมปลาแห้งเข้าไปนิดคงไม่มีอะไรฝาก ชวนหลีกภัยบุกกระบี่เช็คเรตติ้งประชาธิปัตย์จุรินทร์ชวนนโยบายเอาใจคนสูงอายุ นะครับ พิธาปลุกเชียงใหม่กาก้าวไกล บัวแก้วคือกระทรวงต่างประเทศนะครับแจ้งเหตุกกต.ทัวร์นอก เอาไปแจงแทนทำไมอ่ะ ให้กกต.ออกมาแจงแทนนะ ยันเช็คปัญหา ลงคะแนนขนบัตรก้าวไกลบี้กกต.เปิดงบทริปเมืองนอกถูกต้องนะครับ ไปเที่ยวอยู่แล้ว ชี้หน้าที่หลักโฟกัสจัดเลือกตั้งธีรชัยพันธุมาศก้าวไกลออกมากระแทกอีกที กกต.ประกาศรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ เคาะบัตรสีเขียว แบ่งเขตม่วง ท็อปห่วงบัตรเลือกตั้งทำสับสน เพื่อไทย แฉทุจริตกว้านซื้อบัตรประชาชนสุทินคลังแสงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีประชาชนภาคอีสานสารคามเขต 6 เป็นภูมิลำเนาของตนร้องเรียนว่าแกนนำบางพรรคมายืมบัตรประชาชนนะครับ ครับทั้งหมดก็คือมติชนนะครับแฟนรายการ ขอบคุณมติชนครับและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ทุกท่านครับสวัสดีครับ